ครับผมลุงทิดก็ครับคนเก่านะครับ เนี่ยตัดหลังจากตัด หญ้าออก เถียงนาน้อยออกเลยคุณยายทวดนะครับก็ได้ออกมาล้างรถเตรียมนะครับ ล้างรถเตรียม เพราะว่าทำ ต้องได้ล้างออกมันเถอะเพราะว่า ได้เดินทางนะครับไปมหาสารคามนะครับ เพราะว่า ไลฟ์สด วันที่ 12ครับไลฟ์สดอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ นี่ล่ะก็เลยต้องได้ล้างรถเพราะว่ามันบ่ได้ล้างหลายมื้อแล้วครับ บ่ได้ล้างหลายมื้อแล้ว มันก็ต้องล้างมันก็คับแคบเพราะว่ามันก็เอาถอยรถสายยางผมก็บ่ค่อยยาวนะครับ เลยหาโอกาสล้างยากนะครับธรรมดาผมก็ ล้างตามแบบว่า 2-3 มื้อก็ล้างเทื่อหนึ่ง 2-3 มื้อก็ล้างเทื่อหนึ่งนะครับ ตรงนี้มัน 4-5 มื้อแล้วเนาะครับ 4-5 มื้อแล้วมันบ่เพราะว่าหม่องล้างมัน เพิ่นก็ได้ถอยรถ เครื่องปั่นนะครับมาอยู่ไกลๆมาบังไว้มันก็หลายอย่างผมก็บ่ค่อยยาวนะครับก็เลยบ่ได้ล้างนะครับ กำลังสิล้าง ได้เตรียมนะครับ ได้เตรียมออก นะครับล้างทำความสะอาดก็ได้เตรียม ออก ไปนะครับออกไป มหาสารคามนะครับ เพราะว่า รถ คันของผมนี่แม่นสิได้ไปมื้อนี้บ่มื้อนี้ก็ จักแม่นมื้ออื่นนี่ล่ะครับอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ยังบ่ทัน ก่อนก็ยังบ่ทันได้สั่งอยู่เนาะครับเนาะว่าให้พาไปมื้อใดแต่เพิ่นคือทีมงาน ครับทีมงานอาจารย์ นักดนตรีนี่เพิ่นก็สิได้ไป เตรียมตัวไปมื้อนี้นะครับเพราะว่าเพิ่นก็สิไปสอบไปหยังกันนะครับกับนักร้องพวกหญิง ทินกร หญิงทินกรแล้วก็เอื้อยรังสิมันนะครับเตรียมตัวออกไปก่อน เตรียมตัวออกไปมื้อนี้เนาะครับ เพราะว่าพวกแดนเซอร์คอสตูมนี่ก็สงสัย เพิ่นก็สิได้เดินทางออกไปมื้ออื่นก็บ่จักครับเดินทางออกไปมื้ออื่นก็บ่จัก ผมก็ยังบ่ทันรู้อยู่นะครับยังบ่ทันรู้อยู่ ตอนแรกก็ว่าสิเดินทางออกไปมื้อนี้นะครับ ตอนแรกแต่ว่าตอนนี้ก็รอว่า สิเดินทางออกไปยามใดนะครับก็รอบอสสั่งเนาะครับ เพราะว่าไปมันก็นี่ครับมันก็อาจจะบ่สะดวกนะครับบ่สะดวกเนาะก็เลยเพิ่นก็สิไปมื้ออื่นก็บ่จักนะครับ เพราะว่าบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเจอกันวันที่ 12เนาะครับเนาะ เตรียมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเด้อครับ เพราะว่าปะทะ แพรวพราวแสงทองนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บอกว่ามันแน่นอนนะครับมันแน่นอนเพราะว่า แพรวพราวแสงทองนี่ก็ได้ยกทีมไปเบิดทีมเลยครับ ยกทีมไปเนาะครับเนาะ ได้ยกทีมไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ มันเดี๋ยวมันก็สิบ่ทันนะครับ เดี๋ยวสิซื้อบ่ทันเนาะครับเนาะฮอดมือมันแล้วจังซื้อมันก็ อาจจะ อนุมัติบ่ทันนะครับฝ่าวรีบซื้อนะครับเด้อ นี่ครับ FC ฝ่าวรีบซื้อเนาะ นี่ครับจักสายยางผมสิพ่อหรือบ่นะครับ จักสายยางผม ถึงหรือบ่สายยางสั้นๆเนี่ยผมสิล้างจัง ย่านนี้เอาใส่ถังนะครับย่านนี้เอาใส่ถัง ล้างเอาอยู่บ่จักเพราะว่า <laughs> สายยางมันจำกัดแห้งเนาะมือนี่ก็ได้ตัดออกไป2 เมตรกว่าๆตะกี้มันก็10 เมตรอยู่ตัดออกไปก็สิยังอยู่6-7 เมตรนะครับจักสิ ยาวส่ำใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยววัดตรงสายยางก่อนมันสิถึงบ่ แล่นเขาที่ละขางเนาะครับเนาะเพราะว่า สายยางมันบ่ยาวปานใดนะครับต้องแล่นเขาที่ละขางเอา สายยางอยู่ยังประมาณ6 เมตรกว่าๆประมาณ มาเนี่ยมาเนี่ยนะครับ มาก็เที่ยว แบบว่า น้ำมันบ่ค่อยอยากพอนะครับน้ำมาแน่บ่มาแน่เนาะครับเนาะ หมู่บ้านก็ขาดๆเขินๆน้ำสิล้างมื้อใดก็บ่ได้ล้างน้ำก็มาบ่เต็มที่นะครับ เพราะว่าเพิ่นเจาะลงไปข้างลุ่มก็เบิดอีกแล้วครับ แต่ใส่ประปาหมู่บ้านมันจะเป็น แบบว่าแป๊บน้อยๆเดินมา มันก็ มันไหลแบบว่ามันบ่ทันใช้นะครับบ่ทันใช้ได้เพราะว่า บริษัทเรานี่ก็คนมันก็มีหลายพอสมควรอยู่นะครับเนาะ50-60 คน นะครับ มันก็น้ำอันนี้มันก็ยังมันก็บ่พอใช้คือว่านะครับ เนาะ แต่ว่า ผมก็ สิล้างรถก็ย้านน้ำบ่ขาดเกินนั่นนะ ก็เลยบ่ได้นี่มื้อนี้ผมมาเปิดเบิ่ง อ้าว มันก็คือจังมีสิพอล้างได้อยู่นะครับผมก็เลยเอารถออกมาล้างเพราะว่าสิเตรียมการ ล้างความสะอาดออกจากรถเพราะว่าจังสิได้เดินเตรียมการเดินทางนะครับเช็ดรถเช็ดหยังออกมันก็ เตรียมการเดินทางออกไป ไลฟ์สดที่นะครับ มหาสารคามนะครับ ครับ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ก็รอติดตามนะครับเด้อรอ เบิ่งมันต่อว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะครับ แพรวพราวแสงทองนะครับมื้อวันที่12เนาะครับเนาะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับก็ เฝ้าซื้อรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเดี๋ยวก็สิบ่ทันนะครับสิบ่ทันเนาะ แบบว่าสิหาเบิ่งแนวนี้หายากเนาะครับเนาะหายากหาเบิ่งยากเพราะว่า คืออย่างวงแพรวพราวนี่ก็ได้ยกทีมไปเบิดเลยครับได้ยกทีมเข้าไปเบิดวงเลยเพราะว่าจะเป็นแบบเบิดเลยนะครับยกทีมเข้าไป แบบว่าปะทะนี่ครับปะทะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ถึงวันที่12นะครับ ถึงวันที่12เตรียม ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเนาะ ครับ โอ้ บรรยากาศ ฝนนี่ก็ เป็นตะตกเนาะครับเป็นตะตกอยู่ ส่งคือขึ้นกับลิ้นมาแน่เล็กน้อยนะครับ ลิ้นมาแน่เล็กน้อยผมฟังข่าวแต่หลายมื้อพุ่นเขาก็ว่านี่ครับมันเริ่มตกฮอดวันที่12 13นี่ครับผมฟังข่าวตะกี้เนาะแต่ว่าจะมันสิมาทาง ภาคอีสานบ่นี่แต่ว่ามันครึ้มเลยครับท่าทางมันคืออยู่เนาะครับเนาะข่าวเพิ่นก็ แต่เก่าก็บ่พลาดเด้อล่ะข่าว กรมอุตุเพิ่นเนาะครับเนาะ มันก็ส่งคืออยู่มันครึ้มเข้ามาบ่เห็นตะเว็นแล้ววันเนาะ นะครับเพิ่นว่า10 11 12 13เพิ่นว่ามากระทบกับภาคอีสาน <laughs> ก็รอเบิ่งเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ครับลุงทิศ สิขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับคลิปหน้าพ้อกับลุงทิศใหม่นะครับ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ